รับผลกระทบก็คือหาปูหาปลาแต่จะเนี้ยจะไดครับเขาจะต้องทำยังไงทำอย่างไรให้ทุกฝ่าย ทุกภาคส่วนนะครับ ทุกฝ่ายทุกภาคส่วน ได้ เข้ามามีบทบาทและก็ได้แบ่งปันผลประโยชน์อย่างยุติธรรมเนาะยุติโดยธรรมคือจบโดยความเป็นธรรมทุกฝ่ายได้รับผลประโยชน์นะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ก็ตอนนี้หลังจากพักรับประทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาทำ
ครับซึ่ง ในเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมเนาะในเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วม
การระดมสมองกันต่อนะ
ตั้งแต่เริ่ม
หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีคำถาม
ที่จะมาจัดตั้งเขตห้ามล่าตรงนี้นะครับผมได้เชิญนะครับหัวหน้านะครับ
ถามท่านปอาวุโสไปนะฮะเกี่ยวกับ
หลาย ๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับเนาะโดยเฉพาะเป็นทางผู้นำที่เป็นผู้ที่
ปัญหาของการขุดรอกหนองเล็งทรายบางส่วนที่มีข้อดีข้อเสียนะฮะแล้วก็จะมี
มีอาวุโสน้อยนะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่า
คำถามในเรื่องของ
ท่านผู้นี้นะครับเป็นผู้ที่เข้ามาสำรวจ
ประโยชน์แล้วก็ ข้อควรระวังในการ
นะครับ เพื่อที่จะประกาศเป็นเขตห้ามเป็น
ขายที่ดินรอบหนองเล็งทรายของชาวบ้าน แล้วก็การ
เพื่อที่จะประกาศหนองเลงซ้ายเนี่ยเป็นเขตห้ามล่านะครับ
ถมที่นานะฮะ ก็ได้รับคำตอบจาก
เป็นคนแรกเมื่อประมาณ
ปอาวุโสอย่างชัดเจนนะก็ตามคลิปข้างหน้าเลยนะครับผมก่อนหน้านี้ถ้าใครอยากจะรู้ก็ย้อนกลับไปดูได้นะในคลิปหน้าผม
10 กว่าปีที่แล้วละ นะครับ ก็อยากจะให้ หัวหน้า นะครับหัวหน้าเสกสรรมุนิตะนะครับ
ตอนนี้เรามาดู
ปัจจุบันเป็นหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทัพยาลอเนาะได้
ขั้นตอนการระดมสมองในการพัฒนาหนองเล็งทรายอย่างยั่งยืนกัน อีกสักนิดนึงจากท่านหัวหน้าวราริศชัยสารครับ
มา พูดคุยนะครับได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการมีส่วนร่วมของชาวบ้านกับการที่เขาจะก้าวไปสู่การพัฒนาและการใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะครับ ก็ขอเชิญหัวหน้าเสกสรรครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ ขอบคุณท่านหัวหน้าวราริศครับชัยสารครับหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่า หนองเล็งทรายนะครับ ซึ่งจากที่หัวหน้าวราริศเนาะหัวหน้าเอนะครับ ผมขออู้กับเมืองด้วยกันเนาะสบายใจดีฮะเพราะว่าเป็นคนพะเยาอยู่แล้วครับ หลายๆท่านคงจะเห็นอยู่เนาะ ประมาณปี45นะฮะปี45เนี่ยผมเข้ามา แอวหนองเล็งทรายครับแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยมันก็มี เขาเรียกไงมีนกอย่างเยอะครับตอนนั้นผมกำลังตัวนกเขาเรียกนกอย่างไรไอ้นกกระสาแดงครับกระสาแดงกับกระสานวลเห็นว่าที่หนองเล็งทรายมีเลยตัวเข้ามาพอปรากฏว่าโอ้มาเจอดงไข่งามครับหลังจากนั้นก็เลยพูดคุยกันนะว่าเอ๊ะเขาจะผลักดันเป็นพื้นที่ที่จะคุ้มครอง
กากน้ำตาล
สัตว์ประเภทนกได้กอยครับ ได้กอยนะหลังจากนั้นก็เริ่ม
เกษตรกรก็เริ่มยัง ที่เคยก็น้ำตาล
ลงครับก็ทำการ
มีหมดอ่ะ มีหมดอ่ะ เกษตรนะ มีเอ็มดีมันใส่ให้เขากินมันให้ไปเหม็นมา
ลง
ให้กับน้ำตาล ไม่
ครับผมครับ มันหลวมครับการผมครับหลังจากนั้นเขาก็เสนอไปโอ้หลายปีนะตั้งแต่ 4-5 กี่ปีแล้วครับเมื่อนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ประกาศเป็นเขตห้ามล่า เหมือนที่เราเคยได้พูดได้คุยกันนะครับท่านหนองก็จะมีการพัฒนาอย่างหลากหลายนะครับ วันนี้มันก็เป็นโอกาสเนาะโอกาสตรงที่ว่าในส่วนของจังหวัดพะเยาเขาเนี่ย มีนกยูงอยู่เยอะนะครับ เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะนกยูงมันไปเกี่ยวยังกับหนองเลงไซได้หนองเลงไซมีนกยูงกี่ตัวครับ <laughs> ในหนองต้องมียุง นกแต่นกคนละชนิดกันครับก็นี่ในส่วนของเขาเองเนี่ยถ้าเขาเข้าไปในเวียงเนาะเขาลองสังเกตดูจะมีรูปนกยูงปั้นนะครับตามตางเยอะเลย เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนเนี้ยถ้าพูดถึงนะภาคเหนือตอนบนเนี่ยตอนที่เราได้ข้อมูลจากนักวิจัยที่มาสำรวจวิจัยเรื่องนกยูงเนี่ยครับในภาคเหนือตอนบนก็จะมีแป้น่านพะเยา เชียงรายครับ เป็นแหล่งที่มีนกยูงนี่เยอะที่สุดนะครับเยอะที่สุดแล้วก็เป็นแหล่งใหญ่พะเยาตัวครับ เพราะฉะนั้นเลยมันเลยมี การอนุรักษ์นกยูงเกิดขึ้น คราวนี้มันมาเกี่ยวอย่างกับหนองเลงทรายล่ะ ใช่ไหมครับ มันมาเกี่ยวอย่างกับหนองเลงทรายจะเจ้าถ้าเขาสังเกตเนาะตอนที่หัวหน้ากิตภาสหัวหน้าของเวียงรอเพิ่นมาพูดถึงเรื่องของแบรนด์นะครับ แบรนด์ลำแพนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของเขาเองเนี่ยเขาบอกมีนกยูงก็จริง แต่เขามีพื้นที่ป่าที่อยู่รอบข้างที่เป็นต้นน้ำของหนองเลงทราย ต้นน้ำหนองเลงทรายมีอย่างครับ แม่ปืมนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่ปืมเปิ้นมีนกยูงนะครับ อุทยานแห่งชาติดอยหลวงฝั่งโน้นครับเขาอยู่สองฝาก น้ำไหลลงมาที่หนองเลงทรายเพราะต้นน้ำของเขาเป็นนกยูงนะครับ เพราะฉะนั้นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ ก็จะเชื่อมโยงกันอย่างไรว่าของเขานะ ถึงแม้เขาบอกมีนกยูงในพื้นที่ แต่เขาจะ สนับสนุนและเขาไป เข้าร่วมมีเขาร่วมอกหาโอกาสนะ ที่จะไปเชื่อมประโยชน์จากนกยูงได้จะได้ครับ เพราะตอนนี้เพิ่งพูดถึงนกยูงทั้งจังหวัดนะครับไม่ได้บอกว่าไอ้คนหนองเลงทรายเกี่ยวกับนกยูงครับ ก็คงจะตัดโอกาสตัวเองไปครับณวันนี้นะครับเขาก็เลยมาจะมาพูดมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนนะแล้วมามองว่า ในฐานะที่เราอยู่ในพื้นที่หนองเลงทรายนะครับ เขาจะมีโอกาส ตรงนี้ได้จะได้ในเมื่อเพิ่นสนับสนุนทั้ง ถือว่าระดับโลกนะครับเพื่อจะผลักดันกัน เพราะฉะนั้นเขามีอย่างบ้างที่เขาจะไปเชื่อมโยง และเขาจะได้ประโยชน์จากในส่วนนั้นนะครับ ตอนนี้ในส่วนของผมเองผมกับปาทีมงานมานะครับ ทีมงานกับมากันก็คงจะวันนี้คงจะเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็บ่ได้ไปบอกว่าอันไหนถูกหรืออันไหนผิดนะครับเขาจะมานั่งพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ในส่วนของชุมชนที่อยู่รอบๆหนองเลงทรายเนี่ย เขาจะไปตอบโจทย์ได้จะได้ว่า เขาไปสัมพันธ์กับนกยูงแล้วเขาจะใช้ประโยชน์จากนกยูงในพะเยาได้จะไดนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องทั้งหมดนะครับ จะช่วยกันมองนะครับ แล้วว่าถ้าเพื่อนมาถามว่า หนองเลงทรายไปเกี่ยวกันจะไดเราต้องตอบได้ เราต้องตอบได้ครับตอนนี้เดี๋ยว จะแบ่ง ครับ อ๋อ ตอนนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มเขาจะระดม ความคิดออกมาเป็นทั้งหมดอยู่กลุ่มนะครับ กลุ่มออกมานะครับหนึ่งเรื่องของคนนะครับ คนเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวข้อง กับเรื่องของ แลกเปลี่ยน
ที่ว่าจากนกยูงเนี่ย เปลี่ยนเป็นหนอง
ครับ ครับ
เปลี่ยนเป็นหนองเดี๋ยวมามองเดี๋ยวขออนุญาตตัวนะครับ
ครับครับ
เอาวิทยากรกลุ่มนะครับเนาะ
เอาหัวหน้าเอเอาครับ
นะครับ
ครับ
ในส่วนของกระบวนการที่เขาจะระดมสมองในวันนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมีการแยกกลุ่มเป็น8กลุ่มนะครับเป็น8กลุ่มซึ่งแต่ละกลุ่มจะได้รับอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาอุปกรณ์ไปแจกแล้วเขาจะแยกกันไปตามโต๊ะ เก้าอี้ หรือพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะเขียนและการระดมสมองได้ผมมาจำกัดนะครับว่าในแต่ละกลุ่มจะประกอบด้วยบ้านอย่างพ้องนะครับเนาะยิ่งถ้ามีความหลากหลายของกลุ่มหรือว่าอาจจะรวมกลุ่มกันอย่างเช่นกลุ่มป้อเนี่ยเอากลุ่ม เรื่องปศุสัตว์เนี่ยเนาะก็ว่ากันด้วยเรื่องของปศุสัตว์กลุ่มหาปลาก็ว่าด้วยเรื่องของกลุ่มหาปลานะครับว่าเขาว่าเขาเอาตัวนี้เป็นแต่เป็นหนองเล็งทรายนะครับเนาะแล้วเขาบอกว่า คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับหนองเล็งทรายเนี่ยครับคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับหนองเล็งทรายเนี่ย น่าจะมีไข่พ่อง นะครับเอาเรื่องคนก่อนนะครับคือว่าคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการมีส่วนร่วมหนองเล็งทรายเนี่ยมีไข่พ่อง เอาลองไล่รีดพอนะครับส่วนที่สอง ในเรื่องของชุมชน เนาะในเรื่องของชุมชนนี่ก็คือว่า ในเมื่อมีคนแล้วแล้วก็คนมารวมกันเป็นชุมชน ในชุมชนน่ะ จะต้องออกแบบหรือว่าจะต้องทำอะไรอย่างพ้อง นะครับมีกะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าต้องรวมกลุ่มกันก่อนไหม นะครับต้องรวมกลุ่มกันไหมต้องมีการสร้างกฎกติกากันไหมนะครับหรือ ในส่วนของชุมชนเนี่ยนะครับจะต้องไปดำเนินการในส่วนของงบประมาณเนี่ยงบประมาณจะมาจากไหนนะครับอันนี้ในส่วนของมิติของชุมชนเนาะ แล้วมิติของพื้นที่นะครับมิติของพื้นที่ เขามองว่าพื้นที่หนองเลงทรายปัจจุบัน เนาะตั้งแต่อดีตปัจจุบันถึงอนาคตเนี่ย มันจะเป็นจะไดนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างพ้องหรือว่า จะมีการพัฒนาไปในทิศทางไหน แล้วหนองเล็งทราย ฮือประโยชน์นะครับหนองเล็งทรายฮือประโยชน์อย่างกับพี่น้องชุมชนพี่น้องที่อยู่ในชุมชนหรือรอบๆพื้นที่หนองเล็งทรายพอง เนาะอันนี้เป็นเรื่องของประโยชน์หรือ หนองเล็งทรายอ่ะ ไปทำ เป็น มีผลกระทบ อย่างพ่องฮือกับพี่น้องรอบชุมชนนะครับวันนี้เขาจะมาคุยกันเรื่องนี้ ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของเศรษฐกิจเนาะ เนี่ยตอนตีหัวหน้าเสกสรรในอู้เรื่องเขาก็มามองว่าหนองเล็งทรายจะตอบสนอง ในเชิงเศรษฐกิจคือหนึ่งเรื่องปากสองเรื่อง ปากต้องแล้วก็เงินรายได้ของพี่น้องที่อยู่รอบหนองได้จะได้นะครับเอาน่าจะมีโครงการอะไรอย่างพ่องที่จะ เสริมสร้างในเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับอันนี้เป็นในส่วนที่ 4นะครับ แล้ว หนองเล็งทรายมีความสัมพันธ์หรือเชื่อมโยงกับ วิถีชีวิตวัฒนธรรม ของพี่น้องรอบหนองจะได้ นะครับมีความเชื่อมีอะไรอย่างที่เป็นที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของคน ที่ได้ประโยชน์จากหนองเล็งทราย นะครับในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมสังคมความเชื่อนะครับเนาะอันนี้เดี๋ยวเขาจะ แบ่งกลุ่มกันนะครับแบ่งกลุ่มกันซึ่ง ท่านสามารถใส่มาได้เต็มที่ครับ ใส่ได้เต็มที่ทั้งในเรื่องของปัญหา เนาะทั้งในเรื่องของการที่จะมองไปสู่อนาคตในเรื่องของการพัฒนาหรืออาจจะแนะนำหรือเสนอแนะในเรื่องของกิจกรรม ในเรื่องของกิจกรรมที่จะ ให้เกิดขึ้นนะครับให้เกิดขึ้นในหนองเล็งทรายอย่างเช่นบางท่านนะครับเนาะที่ผม อาจจะบอกว่า จัดแข่งว่ายน้ำ เนาะจัดแข่งว่ายน้ำหนองเล็งทรายจัดแข่งเรือ หนองเล็งทรายเนี่ยครับแต่แล้วก็ วิถีชีวิตเดิมๆของพี่น้องหมู่เฮาที่อยู่กินกับหนองเล็งทรายเนี่ย เนาะมันเป็นอะไรอย่างจะได้เดี๋ยวเฮามาช่วยกันระดมสมองนะครับช่วยกันคิดซึ่ง ความคิดของท่านในวันนี้นะครับความคิดของท่านในวันนี้จะถูกนำไปสู่ แผนบริหารจัดการพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายซึ่งผมจะเอาข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ไปทำเป็นแผนในแต่ละด้านแต่ละด้านแต่ละด้านนะครับแล้วหลังจากที่ทำแผนเสร็จแล้ว นะครับผมก็จะเอาแผนนี่แหละไปนำเสนอให้กับ พี่น้องในชุมชน ได้รับทราบแผนและก็วิพากษ์เนาะก็คือติทิ้งว่าตรงนั้นมันจะเป็นจะไดตรงนี้มันจะเป็นจะไดแล้วก็รวบรวมเข้าไปสู่ในเรื่องของการจัดทำแผนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งวันนี้มีหลายๆท้องถิ่นตีทรงตีมีเจ้าหน้าที่ตีเกี่ยวข้องในเรื่องของกิจกรรมตรงนี้มาแล้วก็จะทำแผนในภาพรวมทั้งหมดหลังจากที่ผ่านการผ่านมติของพี่น้องชาวบ้านผ่านมติของ ชุมชนไปแล้วก็จะถูกเข้าบรรจุเข้าสู่แผนของอำเภอแล้วส่งไปต่อแผนของจังหวัดแล้วจะหาวิธีการเชื่อมโยง ความเป็นหนองเล็งซ้ายกับ นกยูงนะครับความเป็นหนองเล็งซ้ายกับนกยูงเพื่ออย่าง เพื่อที่เขาจะเอา หนองเล็งซ้ายเนี่ยบรรจุเข้าไปสู่โครงการการพัฒนาที่มีนกยูงเป็นแกนกลางซึ่งกระเจ้าเขาได้เห็นว่าผลิตภัณฑ์หลายๆตัวเนาะ ที่จะได้ติดแบรนด์ลำแพนเนี่ย เขาจะเอาอย่างเขาลองคิดดูที่ว่า ถ้าเขาจะไปเสนอเป็นแบรนด์ลำแพนเนี่ยเขามีสินค้าอย่างที่จะไปสู้กับที่อื่นเป็นได้ก็นะครับช่วงบ่ายนี่นะครับผมจะใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะที่เขาจะได้ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันระดมแล้วก็ช่วยกันคิดนะครับตาม กิจกรรมที่เป็นการระดมความคิดเห็นนี่นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาจะแบ่งกลุ่มกันจะได้ครับ เอาแบ่งเอา กลุ่มละประมาณ กลุ่มละประมาณ10 คน เอาผมเอาอีกดีกว่าครับกลุ่มหนึ่งยกมือ ยกก่อนยกก่อนยกก่อนยกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ้าวครับยืนขึ้นก่อนครับ8 คนยืนขึ้น90แล้วครับเอาละครับมา90นะครับ เดี๋ยวขอเจ้าที่มาเอาแล้วเดี๋ยวเอาไปโยกลุ่มติโต้นะครับเนาะเดี๋ยวถ้าจำมาได้เดี๋ยวเอาไป ใครครับไปครับ พี่เสมนะครับเดี๋ยวโดยพี่เสมไปเถอะ โดยไปครับ เอาเนี่ยครับเอาตามสะดวกว่าเนาะจัดกลุ่มกันเดี๋ยวถ้าไปจัดเมื่อเดี๋ยวอาจจะ บ่จับใจกันกลุ่มที่สองยกมือครับ เอากลุ่มที่สองเดี๋ยวก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวก่อนหนักลงไป อันนี้กลุ่มอันนี้จะอยู่กลุ่ม หนึ่งสองกับหมู่แม่ๆแล้วครับเลยเอาลองยกมือละ หนึ่ง โอ้เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มเหรอครับ เอาเดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวขอยกมือกำครับยกมือกำ นักกอเดี๋ยวกันนะ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบ่งครึ่งบ่ครับบ่ เอาตั้งแต่แม่นะครับเนาะแม่มาตั้งนี้ แล้วก็ตั้งเหลือแต่หลังเอากลุ่มนี้กลุ่มสองลุกก่อนครับลุกก่อน
นะก็อยู่ด้วยกันนะใครจะมาเป็นหัวหน้า อยู่กับหลวงทานเลย
ลุกก่อนลุกก่อน
ครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9ของแม่ ไปสองคนนะครับเนาะเอาสองคนสองคนครับขอบคุณครับเอามาละ กลุ่มนี้ครับยกลุกเลยกลุ่มนี้ลุกเลย
โอเค
ลุกก่อน
ครับกลุ่มที่3นะครับ
กลุ่มที่ 3 โอ้ได้พอดี10
เอาเชิญเลยครับ
คนเนี่ย
ที่โต๊ะจะ มีหมายเลขอยู่นะครับกลุ่มที่3 เอาง่ายแล้วครับ
กลุ่มที่ 3 กลุ่ม ไปเลยครับไปเลยครับกลุ่ม3เอากลุ่ม4ครับ สี่อยู่พุ่นสี่อยู่พุ่นครับสี่อยู่พุ่นลุกเลยครับลุกเลยลุกเลยเนาะเอาใจวิธีลุกครับ เอาสี่แล้วครับ เอาสี่เอาสี่ก็ได้ครับสี่ก็ได้เอากลุ่มที่5ลูกครับ5ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กลุ่มที่ 5เนาะครับเนาะโอ้อันนี้
นี่เลย กลุ่มสี่นี่เหรอกลุ่มสี่ แม่ตัวอะไรเดี๋ยว
กลุ่มวิสาหกิจ
ตามคนนะ
กลุ่มที่6ครับกลุ่มที่6กลุ่มที่6อันนี้นะครับเนาะที่6อยู่นี่ครับ กลุ่มที่7กลุ่มที่8แบ่งกันเลยนะครับเนาะ ไปตามกลุ่มเลยนะครับ กลุ่ม6เขานี่บอก
โอเคครับตอนนี้ก็มีการแบ่งกลุ่มเพื่อระดมสมองกันแล้วนะ
กลุ่มนี้
หัวหน้าวราริศก็
อ๋อ
ให้เจ้าหน้าที่ดูแลแต่ละกลุ่มไปนะเดี๋ยวเราจะ
กลุ่มนี้
เอาเลยครับเด้อ
มาติดตามดูกันครับว่าหลังจากที่
กลุ่มกับแบงค์แล้วเนาะนะครับ
ระดมสมองกันแต่ละกลุ่มแล้วเราจะมีข้อมูลอะไร
หลังจากกลุ่มความคิดกันเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเนอะนะครับ
มา
ต้องเตรียมตัวแทนนะครับ present หน้าเวทีด้วยนะครับ
แชร์กันบ้างนะก็เดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้าครับผม
วันนี้เขาไม่ได้มากำไม้เลยเนาะกลุ่มไหนก็ส่งเข้ามาคนสองคนสามคนได้นะครับสี่
เปลี่ยนไปได้ ครับ